ไม่ล็อกหา
สวัสดีวันจันทร์นะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้น้องควานจะมาป้อนผลไม้นะคะออเดอร์จากคุณแม่ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ท่านเมตตาน้องคณกรกับคุณแม่วงเดือนนะคะ
มา
เปิดร้านแล้วก็ ปิดร้านให้นะคะ ทั้งหมด ยี่สิบ ตะกร้านะคะ ขอให้คุณแม่และครอบครัวนะคะ มีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยหายเจ็บหายป่วยไวๆนะคะ คุณแม่คะขอบพระคุณที่เมตตาเอ็นดูมาโดยตลอดเลยนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบ ตะกร้านะคะ ควานไม้เอา สองค่ะ
สองครับ สามครับ
สาม
สี่ครับห้าครับ หกครับเจ็ดครับ แปดครับเก้าครับ สิบครับสิบเอ็ดครับ
ป้อนเท่านี้ก่อนบอก
สิบสองครับสิบสามครับ สิบสามตีนะ
อืม ป้อนสิบสามก่อนนะคะแม่ เดี๋ยวเหลืออีกเจ็ดตะกร้านะคะ คุณแม่จ๋า
ขอบคุณครับ
วางข้างบนนี้เลยก็ได้ เดี๋ยวเหลืออีกเจ็ดตะกร้านะคะแม่
เออ
จุกจุก วงเดือนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้าเด้อ น้อยขอบคุณครับครับผมเออ อ่ะอุ้ยอ่ะบุ้มบุ้มบุ้ม กี่วอลามแฮะ โอ้ โอ้คือโยมกล้วย
โอ้ยกล่อมโซโค ลือกล่อมอะโซโคเจ็ดเหลืออีกเจ็ดนะคะแม่ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
เจ้าไอ้วงเดิน
ขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ให้แจมวงเดือน
เออ
เดี๋ยวมี น่าจ้าแล้วผมอะ นั่นน่าจ้าดูนแล้วอ่ะ
กระตุมกระตุมดดจากลอย
อย่าอ้าไอ้เนา
ไม่ไอ
เออ อ่ะ คุณลวกหาถวายผักว่ะ เออ ยาวผลไม้อ่ะ ตุ้งตุ้ยตุ้งตุ้ยตุ้งตุ้ย เนี่ยแล้วใหญ่เนี่ย เนาะไหม
พงควัดจีทางตู้ต้นล่ะ
ทั้งกล้วย อ่ะน้อยสู้สู้ จ้าเถินไหมเออ
ไม่เปล่าครั้งนี้
อย่าอาเด้อ เอาปากก่อนไอ้อาเออ อากระตัว มวยตะหลวงเลยมาโก้ย เออ เดี๋ยวอาเลยปะเนี่ย ลืม
อากูบอก
นี่หน่อยกระตัวมเด้มวยตะหลวมตัวไอ้อาก็เลย
อาบ้าเออ
กิสกัดดาวหลงเนาะเนี่ย เสียดาย เปิดว่าแล้วว่าคุณยาย เดี๋ยวเวียนนะหอยกระโดด ได้แล้ว เยอะ เพื่ออ้วนเนี่ยคุณแม่ เพื่อกว่า เปิดมาผลไม้นะเปิดดูแล้วว่าไหน ทำบอกเขาเจเนี่ยก็เลยแกะดีกว่า
อืม จ่าโบอายุ
เยอะสวัสดีครับผม เอาหน่อย ใส่ที่ในกล่อง อีกเจ็ดตะกร้านะคะแม่เดี๋ยวหนูเทเทเลยนะ เมื่อกี้สิบสามนะคะอันนี้สิบห้านะคะ สิบเจ็ดนะคะ สิบเก้านะคะ สิบเก้าแล้ว แล้วก็ยี่สิบจ้ายี่สิบตะกร้านะคะแม่ขอบพระคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
วงเดือนขอบคุณค่ะเร็ว
ขอบคุณจ้า
วงเดือน
ขอบคุณค่ะ บนสูง เออ
อืมอืม
อืมได้
โอ้ยน้ำมูกไหลไม่เอ้ย
อันนี้
ในวางหัวใจ
เยอะ อืม จอดยากกับพอกำลัง
เอาแบบนางก้อนเหรอ
กำลังกำลัง
แล้วเฮ้ยเขาใหญ่
กระตุ้มบัตรแต่ละตัว
นะไปเกินเองนี่ เมื่อกี้เดอะเจียมาเคียง
เออ น้ำเยอะเจ้ามันเกี่ยวแต่แต่ละ แกะได้เลย
เอาไปนะ ยำยำ
ออนนังเต้กัน
กับเตะถึงเฮ้ยเนาะ
ออนนังเต้นี่สำหรับออนนังกรอยนี่เหรอ ได้ให้
เอาอ้วนนะ เออ อ้วนนะ
อาปุ่มไป
บะแกะกับมือว้าโลแล้ว
ปุ้ย
โอ้น้ำตาเขา
กับเบอร์มาแกะกันที่ยับสักกรอยเลยกับไปแกะ
อ่ะ
นี่ออนนังเต้นี่ไปของแกะละ เอาเนี่ย
จะไม่เตะบะเกะ คุณวงชิมนะบ่คุณวง
แม่แม่ปิดกล้อยนะโดละ
บรรยากาศไอ้ก็ตัวเลือก
เออ ไอ้ก็ตัวเลือกไอ้ก็อาคีตัวเลือกนี้
โอ้แค่
โอ้แท้ก็แท้มาไหม
ชิมแล้วเฮ้ยอ้วนเกียด เอาอ้วนนะอ้วน อ่ะเรื่อง เราจะไม่อ่านหรอก ไอ้จีตัวมาหอกูไปโดดแจมหออากีเนา นี่แล้ว
หมกกระดอกแมวเอาปลาเออ โบลวะนั่นเนาะ ไหนจุไหน ไหนจุ
เจิมหนึ่งเปิดแล้ว
นี่อ่ะขนมดู
นี่ก็รอหนึ่งบาทก็เขารีบ ขนาดเคี้ยวแค่ผลไม้นะแม่เคี้ยวนานนาน
ตัวมันที่ตัวไปก่อน
ไม่ที่ไม่ได้เอาอ้อยน่ะน่ะ
มีแต่รอจ่าเป็น ไป บนทุก เออ สุดท้าย นี่โมไม่มา หมดแล้วครับ
หมดแล้วนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงนะคะแม่จ๋าป้อนให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณทุกๆไลค์นะคะฝากสองแม่ลูกด้วยนะคะเปิดออเดอร์ผลไม้ยี่สิบตะกร้าต่อวันนะคะสามารถจองออเดอร์นะคะล่วงหน้าให้น้องกับแม่ได้นะคะช่องทางการติดต่อก็ที่น้องควานอ่าปักไว้นะคะคุณพ่อคุณแม่ขาฝากสองแม่ลูกด้วยนะคะเป็นช้างตกงานนะคะอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะเดี๋ยวน้องควานขออนุญาตลงคลิปเลยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกๆท่านเลยนะคะคลิปนี้น้องควานไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะวงเดือนสวัสดีค่ะเร็ว
วงเด้
สวัสดีค่ะ
บนสูงบัดดิจ้าจ้า จ้าจ้า
สวยๆเร็ว
บน สูง สูง เสียง เสียง เสียงขี่บนสูงบนบนสูง เอ้ย
ไปก่อนนะคะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย